สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบญมีนัดส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เป็นเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น V นะคะ ราคาอยู่ที่ 829,000 บาทค่ะ สีขาวแบบนี้นะคะ ก็บวกราคารถอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเบญจะพาไปชมกันนะคะว่าภายในรถเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ V Motion นะคะ สีดำขนาดใหญ่เลย สามารถระบายความร้อนได้ดีนะคะ ที่กระจังหน้าก็จะมีโลโก้นิสสันขนาดใหญ่นะคะ ภายใต้โลโก้เนี่ยก็จะมีกล้องหน้านะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับ Nissan Kicks V นะคะ ก็คือมีกล้องรอบคันให้ 360 องศานะคะ แล้วก็ระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหว MOD นะคะ ไฟหน้านะคะก็เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยค่ะ เป็นแบบ LED กรอบไฟตัดหมอกนะคะ สีดำตัดกับสีขาวของตัวรถสวยงามมากเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เพื่อให้รถมีความหรูหรานะคะ แล้วก็รวมถึงชายกันชนด้านหน้าด้วยค่ะ สำหรับระบบความปลอดภัยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเตือนก่อนการชนนะคะ แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะฟิล์มนะคะเป็นให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะของ High School ขนาดความเข้มนะคะ บานหน้า 40% แล้วก็รอบคัน 60% ค่ะ สำหรับล้อนะคะก็เป็นล้อ แม็กนะคะอัลลอย สีทูโทนนะคะ ขนาด 17 นิ้ว ด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ก็จะมีคำว่า e-power อยู่ตรงนี้นะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยว LED ให้ด้วยค่ะ สำหรับด้านบนหลังคานะคะ ในรุ่นนี้ก็จะมีราวหลังคาสีเงินให้นะคะ เสาอากาศนะคะ เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ไปที่ด้านท้ายบ้างนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยค่ะ มีคำว่า e-power อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะที่แผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีดำนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ในรุ่น V พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็มีในส่วนของ Cruise Control นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ มีหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับ Android Auto นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ แอร์เป็น Air Auto นะคะ มีในส่วนของ Auto Brake Hold นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆค่ะ สำหรับที่วางแก้วตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับขนาดปรับให้เหมาะสมได้นะคะ สามารถใช้กับแก้วกาแฟร้อนได้นะคะ แล้วก็แก้วพวกแก้วใหญ่ๆ พวกแก้วเยติได้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ Nissan Kicks e-Power นะคะ ก็รอรถไม่นานกันแล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบญได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0956429425 นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ให้เบญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ